สวัสดีค่ะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ กับโปรโมชั่น Ford by เนนะคะ กับ Channel Ford by เนนะคะ วันนี้นะคะก็มาแนะนำนะคะเป็น Ford Ranger นะคะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมเป็นรถ food truck นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะกับโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า คันนี้นะคะ เราจัดแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น ใช้รถตอนเดียวนะคะ ที่เป็นรถ standard นะคะ ราคาคันนี้จำหน่ายอยู่ หกแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะก็มาพร้อมกับชุดแต่งก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็น food truck แบบนี้นะคะ อ่าคันนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของการรับประกันเครื่องยนต์ก็เป็นการรับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน โลนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็มาดูกันเลยค่ะว่าเราใส่อุปกรณ์อะไรกับคันนี้บ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในของคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรถ standard นั่นเองค่ะ คันนี้จะเป็น เอส ที ดี นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ พร้อมพวงมาลัย เขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พร้อม multifunction ปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยคันนี้นะคะ แบบนี้เลย ของเรานะคะจะให้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่รุ่น standard หรือแชสซีนั่นเองค่ะ ก็มาพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้าให้การขับขี่แบบเบาสบาย แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูวิทยุนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเป็นระบบเครื่องเสียงของเจ้าคันนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นระบบซิงค์หนึ่งนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็เปิดปิดวิทยุ ฟังเสียงได้จากในนี้เลยนะคะสำหรับแอร์นะคะแอร์ก็จะสามารถปรับได้ ตาม อันนี้จะเป็นปรับในส่วนของลมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ ซี นั่นเองค่ะ มาพร้อม อันนี้จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่อง ไฟ สิบสอง โวลต์ด้วยอีกหนึ่งช่องเช่นกันค่ะ นี่เลย แล้วก็เบาะนะคะ เรามาเป็นเบาะหนังนะคะ จากโรงงานแล้วนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ซึ่งให้มาจากโรงงานนะคะ เราก็เน้นเป็นการใช้งานจริงนะคะ แบบนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะคะ เพื่อว่าลดอาการในลดความเลอะเทอะนะคะ เวลาเรา นั่งในห้องโดยสารนั่นเองค่ะ และนี่ยังมี อันนี้จะเป็นช่อง ใส่สัมภาระนะคะ ก็มีให้หนึ่งช่องนะคะ พร้อมที่ใส่แก้วน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นวางแก้วน้ำต่างๆได้นะคะสำหรับคันนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไฮไลท์ของคันนี้นะคะ ใส่อะไรกันบ้างด้านหลังเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะเป็นรถฟู้ดทรัคนะคะ ก็เป็นรถที่จัดทำขึ้นมานะคะ เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้านะคะได้ทำการค้าขายในช่วงยุคนี้นั่นเองค่ะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นกระบะที่เรา จัดขึ้นมานะคะ สามารถเปิดได้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้ก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ เปิดง่ายๆนะคะ ไม่หนักมากนะคะ ก็ดึงมาง่ายๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถเปิดเปิดได้ทั้งหมดเลยนะคะ เราสามารถใช้เคาน์เตอร์นะคะ วางจัดสวยงามได้นะคะ คันนี้นะคะเราก็ทำระบบไฟให้นะคะ พร้อมโช้คทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือเปิดปิดได้ง่ายดายนะคะ ไม่ไม่ใช้แรงเยอะนะคะ ก็คือเป็นระบบโช้คนะคะ ปิดได้ทั้งคันเลยนะคะ เวลาเราเก็บของนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เวลาฝนตกแบบนี้นะคะ ก็สะดวกสบายนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าในยุคนี้นะคะ ก็ต้องเป็นการขายของที่ระบบออนไลน์นะคะ อันนี้ก็จะสามารถไปจอดได้ทุกๆที่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถฟู้ดทรัคที่ค่อนข้างจะ อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ ติดไฟให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเดินไฟไว้ให้ไว้สำหรับลูกค้าเนี่ยเสียบกับไฟบ้านต่างๆได้นะคะ เวลาลูกค้าไปจอดริมถนนต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ดีแล้วก็แข็งแรงทนทานเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นนะคะ แต่งแบบนี้ ใส่แบบนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอาใจพ่อค้าแม่ค้าเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดสั่งจองได้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กับรถฟู้ดทรัคแบบนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ